สวัสดีค่ะสวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ ไผ่เก้าดาวโคลัมเบีย ตัวนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดนะคะ เป็นไผ่ปลูกใช้ลำค่ะ ตัวนี้ลำสวยลำใหญ่ค่ะ เป็นไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะคะ ที่มีเนื้อไม้แกร่งและแข็งแรง เหมาะสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ จากลำของเขาค่ะ แทงยอดใบใหม่สวยมากค่ะ ชุดนี้แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ชุดนี้มีคุณพี่ จากบ้านงิ้วนะคะตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ติดต่อเข้ามากับทางสวนก็เตรียมจัดส่งให้เลยค่ะ รากแน่นๆทะลุถุงเลยค่ะ แอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ